รู้เปล่า HomePro มีสินค้ารักโลกให้เราเลือกใช้กันแล้วนะ วันนี้จะพาไปรีวิวเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่น ดับเบิลยู เอส Eco จาก STIEBEL ELTRON แบรนด์เครื่องทำน้ำอุ่นจากเยอรมนี เป็นรุ่นพิเศษสี Jade Grey และที่สำคัญเป็น Circular Product โดยตัวเครื่องผลิตจากวัสดุรีไซเคิล PCR ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาจากชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่ลูกค้า HomePro ส่งมาแลกใหม่ ผ่านกระบวนการ Closed Loop Circular Economy ที่ได้มาตรฐานสากลครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่แยก ล้าง หลอม กำจัด และรีไซเคิล นำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในด้านคุณภาพมีความทนทาน ปรับอุณหภูมิได้ง่าย รวดเร็วและแม่นยำ เพราะทำความร้อนจากแท้งทองแดง ที่ทนทานต่อการกัดกร่อน และมีระบบ ELSD ที่ตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟฟ้าช็อต ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยจากวิศวกรรมเยอรมัน แถมเซ็ตฝักบัวที่ปรับระดับได้ถึง ห้า แบบ และราวเลื่อนที่พร้อมใช้งานปรับความสูงได้ พิเศษ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับสินค้ารักโลก ลดเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์บวก สองเปอร์เซ็นต์เมื่อซื้อสินค้าที่มีสัญลักษณ์ Circular Product ด้วยบัตรเครดิต HomePro Visa พร้อมบริการติดตั้งฟรีทุกรายการสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น น้ำร้อน หม้อต้ม ปั๊มอัตโนมัติ เครื่องกรองน้ำทุกรุ่น รวมถึงสุขภัณฑ์มูลค่า หกพัน บาทขึ้นไป ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ร่วมลดขยะพลาสติกง่ายๆ เพียงเลือกใช้สินค้ารักโลกเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน หากสนใจแวะดูสินค้าหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ HomePro ทุกสาขาใกล้บ้านนะคะ